สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2567 ค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเลย วันนี้ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านนาโกหมู่ 6 ตำบลศรีฐาน อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเลย โดยมีนายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน 150 ชุดให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น พร้อมกันนี้ได้เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน 65 ชุดให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ณ ศาลากลางบ้านนายางใต้ ตำบลภูกระดึงทั้งนี้จากสถานการณ์ฝนตกหนักเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรในพื้นที่อำเภอวังสะพุง อำเภอภูเรือ และอำเภอภูกระดึง ทางจังหวัดได้บูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานฝ่ายปกครอง หน่วยทหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเข้าช่วยเหลือประชาชนโดยได้อพยพประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยติดเตียงไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย รวมทั้งการดูแลด้านการดำรงชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน วันนี้ที่บริเวณชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงประชาชนทั่วไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโดยตลอดทั้งวันในวันนี้มีประชาชนและคณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน อาทิสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิ Miracle of Life ชมรมคู่สมรสตุลาการศาลยุติธรรมกลุ่มบริษัท King Power และกระทรวงคมนาคม ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรด้วยกัน 3 จุดคือที่ชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ อาคารสำนักงาน 1 ชั้น 1 พระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้น 2 อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรมสวัสดีค่ะ